บางทีเนี่ยเราคิดยากเกินไป เพราะสังคมบอกว่าคุณต้องมีสเกจดูนะ ต้องวางแผนอย่างนั้นอย่างนี้นะ ต้องอย่างโน้นต้องนั่นต้องนี่ ถูก ไม่ใช่ว่าผมบอกว่าเขาไม่ถูก ถูก แต่ตัวเราอะ รู้ดีที่สุด นะ ว่าเราจะเริ่มจากตรงไหน ถ้าคุณไปทำตามในแบบแผนที่เขาบอก สำเร็จครับ ใช้ได้ครับ ผมไม่ได้บอกใช้ไม่ได้นะ แต่จะใช้เวลานาน เช่นแบบแผนที่ผมบอกตอนแรก Facebook บอกว่าถ้าจะได้เซ็นสัญญากับฉันเนี่ยต้องมีผู้ติดตาม 10,000 คน ผมต้องใช้เวลานานไหม แต่พอผมใช้กฎแรงดึงดูด ผมมีผู้ติดตามแค่ 3,000 คน ณ ตอนนั้น อ้าว ทุกอย่างมันไม่เห็นมีกฎอะไรเลย ก็ผมสร้างกฎของผมขึ้นมาเองอะ กฎคือ อ้าว ผมอยากได้อะ แค่นั้น ไม่รู้หรอก อาจจะต้องรอหมื่น วันดีคืนดีนอนตื่นมา เอาหมื่นคนแล้วเหรอ หรือวันดีคืนดี เอ้า มีคนมาทักเซ็นสัญญา นี่คือกฎของผม ผมไม่ได้คาดการไว้ก่อน แต่ผมมองไปปลายเห็นว่าต้องการอะไร เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเริ่มทำงานภายใน คุณต้องดูนะ ว่า ปลายเนี่ย อะไร และต้นตอนนี้มันคืออะไร แต่อย่าบอกว่ามันไม่สอดคล้องกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันมาเอง แต่ตอนนี้คุณจับต้นชนปลายไม่ถูก ภาษาโบราณน่ะ นะ ไออยากจะไปทางไหนก็ยังไม่รู้ นักเรียนที่เรียน 15 วันของผมเกือบทุกคนเลย อยากทำอะไรเพิ่ม อยากทำอะไรใหม่ นะ นี่ล่าสุดก็มีคนหนึ่งผมก็ขอตอบตรงนี้เลยนะ เขาบอกว่า อยากทำออนไลน์ครูเตมีอะไรแนะนำบ้าง ผมบอกเลยว่า เนี่ย คุณทำตามนี้ สิ่งที่คุณมีก่อน รอบๆตัวทางด้านวัตถุ แล้วก็สิ่งที่คุณเป็นตรงนี้ ภายในก่อน แล้วมาหลอมรวม แล้วไม่ได้บอกว่าสมมุติสิ่งที่คุณคิดได้ตอนนี้คือ สตรีมเมอร์เหมือนผมมาเล่นเกม ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องสำเร็จเพราะอันนี้ เหมือนผมอะทำไปก็ไม่ได้บอกสำเร็จ แต่มันคือจิ๊กซอว์ สุดท้ายผมก็มา ไลฟ์สดแบบนี้สอน เพราะผมมี skill ทางด้านกฎแรงดึงดูด เพราะผมทำมาเนี่ยเฟซบุ๊กใช้ ตอนแรกนึกว่าใช้กับโลกออฟไลน์อย่างเดียว เอาโลกออนไลน์ก็ใช้ได้ ใช้ได้ดีด้วย โอ้โห งั้นเอามาผนวก แล้วทำไมเราไม่เอามาผนวกกันล่ะ ผมก็คิด ก็เลยออกมาเป็นนี่ แล้วผมก็มาคิดอีก นี่ ผมไล่ไทม์ไลน์นะ ผมก็เขียนอีก ถ้าผมจะสอนคนเนี่ย ผมจะสอนด้วยการอะไร ผมก็ถามภรรยานะ เปลี่ยนชื่อเพจใหม่ดีกว่า นะ เอาครูเต อาจารย์เต ไม่เอา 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 ไม่อยาก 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 ไม่อยากแต่งตั้งอะไรขึ้นมา เอาเป็นว่า ให้จักรวาลนำพาแล้วกัน เป็นเตธรรมดานี่แหละ นะ เราจะเป็นครูแบบไหนให้เขา นี่คือสิ่งที่ผมคิดก่อน อันดับแรก เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณกำลังทำออนไลน์ คุณจะขายของออนไลน์ คุณจะเป็นคนขายแบบไหน ถ้าเป็นคนขายสายดราม่า เลือกครับ ถ้าเป็นคนขายสายฮาเลือกครับ ถ้าเป็นคนขายสายไหน เลือกครับ แต่จำไว้ว่าสิ่งที่คุณทำต้องเป็นธรรมชาติและเป็นธรรมชาติคืออะไร ไม่ใช่ว่าทำตัวเป็นธรรมชาตินะ เป็นธรรมชาติคือ เป็นสัจธรรมอะ เป็นการปลูกต้นไม้อะ คุณรู้ว่าต้นไม้มันเติบโต ด้วยการซึมซับรากแก้ว ซึมซับแล้วค่อยๆโตผลิใบออกดอกผลิใบ มันไม่ได้ว่าหยอดเมล็ดปุ๊บ ตุ้ม โตเลย มันจะค่อยๆโตแบบยั่งยืน นี่คือธรรมชาติ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไร ธรรมชาติเท่านั้น มองไปถึงแก่นรากของมัน ถ้ามองไปแล้วไม่เจอแก่นราก ไม่ต้องทำ ถ้าบอกว่าทำเพราะว่าอยากดัง คุณไปสร้างดราม่าก็ได้ คุณไปทำอะไรก็ได้ ด่าคนก็ได้ แล้วให้คนมาด่าคุณก็ดราม่า ก็ดังเหมือนกัน เห็นไหม แต่ทำอะไรที่มันยั่งยืนนะ ถ้าขายออนไลน์จะขายแบบไหนจะยั่งยืน อ้าว ต้องคิดละ เห็นไหม มันทำให้คุณเริ่มวาดก่อน เริ่มเขียนก่อน เนี่ย เริ่มเขียนก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่รู้ว่าคุณจะเขียนอะไรบ้าง แต่เขียนสิ่งที่คุณเป็นและสิ่งที่คุณมีก่อน ด้วยปลายเหตุว่าคุณจะเป็น อย่างวันนี้ ถ้าคุณไม่ค่อยลงรอยกับความสัมพันธ์ของครอบครัว มีคนทักบอกว่า ไม่ค่อยโอเคกับครอบครัวของทางฝั่งสามี ก็ไม่โทรเลยเขาจะเปลี่ยนเขายังไง นั่นเป็นคำถามแบบนี้ เราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ ผมบอกตรงนี้นะ เราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ สิ่งที่เราจะเปลี่ยนก็คือ ไม่ใช่เปลี่ยนตัวเองด้วยนะ เริ่มจากว่าเราจะเป็นลูกสะใภ้แบบไหนก่อน ตั้งอุดมคติตัวเองขึ้นมาหนึ่ง แล้วเดี๋ยวตัวคุณจะค่อยๆเปลี่ยน ไม่ได้พยายามเลย ตั้งอุดมคติว่าจะเป็นลูกสะใภ้ที่อารมณ์เย็นนะ มีเงินใช้เยอะๆ แล้วก็มีเหลือแบ่งปันครอบครัวแฟนให้ไปทานข้าว พาไปเลี้ยงกิน เนี่ยละเอียดเลยนะ สามารถให้ได้ไม่จำกัด เขียนไปเลย แล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันมาเอง ผมเชื่อว่าในเนี้ยทุกคนที่ฟังผมอะ คุณอยากร่ำรวยมากๆ แล้วคุณก็พร้อมที่จะให้ครอบครัวอยู่แล้วแหละ จริงไหม แต่เรารอให้ได้ก่อน โดยที่เรายังไม่ได้คิดมาก่อนเลยว่าถ้าได้นะ ฉันจะให้นะ ฉันจะให้ ฉันจะให้ แต่ว่าคุณคิด แต่ว่าถ้าได้ ถ้าได้ ถ้าได้ก็เลยไม่ได้ แต่คุณเขียนไปเลยว่า เนี่ยนะ ฉันเป็นคนที่ให้ครอบครัวเลยนะ แล้วก็ฉันเป็นคนอารมณ์เย็น ฉันเป็นคนที่น่ารักสดใส ยิ้มแย้มนะ แล้วคุณเชื่อไหมว่าอยู่ดีๆ คุณเป็นมันเอง แล้วอยู่ดีๆ ครอบครัวเขาเปลี่ยนไปเอง เทคนิคนี้ผมใช้นะครับ ให้กับนักเรียนเกือบทุกคนเลยนะ เกี่ยวกับด้านความสัมพันธ์ อันนี้ไม่ได้ความสัมพันธ์กับครอบครัวแฟนด้วย ความสัมพันธ์กับแฟนโดยตรงเลย อยากเปลี่ยนเขาเหรอ ไม่ใช่ว่า อ๋อ ฉันต้องทำดี10ครั้ง ไม่ใช่ คุณเขียนเลย ว่าคุณอยากเป็นตัวคุณในอุดมคติยังไง เป็นภรรยาในอุดมคติยังไง ฟังแล้วมันยากนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ฝึกทำ มันจะไม่ได้ นะ ฟังคุณฟังผมตอนนี้คุณไม่เข้าใจหรอก ผมรู้ คุณจะไม่เข้าใจเลย อย่ามาบอกว่าเข้าใจแล้ว คุณจะเข้าใจต่อเมื่อคุณทำไปสักระยะหนึ่ง แต่วันแรกคุณจะยังไม่ค่อยมั่นใจก่อน เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าเอาคนที่เป็นพ่อกับแม่คนก่อน คนที่เป็นลูกก่อน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณเป็นแล้วอะ แต่คุณไม่เคยมีตัวเองในอุดมคติว่าจะเป็นลูกแบบไหน เข้าใจไหม เป็นพ่อแม่แบบไหน คิดแต่ว่าเลี้ยงไปส่งพ่อแม่บางคนนะครับ คือเขาไม่รู้กฎเรื่องนี้ เขาก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด เขาก็เลยต้องเหนื่อยนะ เห็นไหม เราไปว่าใครไม่ได้เลย เขาแค่ไม่รู้ เพราะฉะนั้นตัวคุณตอนนี้ถ้าคุณเริ่มรู้ คุณลองทำครับ ว่าคุณจะเป็นพ่อกับแม่แบบไหน เป็นลูกแบบไหน ถ้าคุณเริ่มเป็นพ่อกับแม่ ถ้าคุณเป็นพ่อกับแม่ คุณเขียนไปเลย คุณจะเป็นพ่อกับแม่ ในอุดมคติของตัวคุณเองน่ะ ไม่ได้ว่าเป็นพ่อกับแม่ให้ลูกชมนะ ที่คุณจะรู้สึกภาคภูมิใจอ่ะ ของผมเหรอ คืออะไรรู้ไหม การเป็นพ่อของผม คือการทำแบบนี้ สาเหตุที่ผมเอามาพูดแบบนี้ เพราะผมรู้ว่าผมจะเป็นพ่อคน ผมพูดแค่นั้นแหละ เพราะผมรู้ว่าการเล่นเกม การเนี่ยเป็นสตรีมเมอร์เนี่ย มันก็มีตังค์เหมือนกันอยู่บ้าน มันสำเร็จของผมแล้ว ถึงเวลาพอผมมีลูกปุ๊บ ผมเปลี่ยนเลย เพราะผมรู้ว่านี่คือการเป็นพ่อในอุดมคติตัวผมเองที่ผมจะให้
เรียนสด อาณาจักรแห่งจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จที่จะสอนสดๆเนี้ยในวันที่ 11เหลืออีกไม่กี่วันละ ในวันที่ 11 ธันวาถึงวันที่ 15 ธันวานะครับ สอนสดๆผ่านซูม เห็นหน้าชัดแจ๋วเลย ถามตอบได้เลย สงสัยอะไรถามตอบสดๆนะครับ สดๆเลยนะ เรียน 5 วัน ราคา 3,500 บาทนะครับเรียนผ่านซูมในคอร์สนี้เนี่ยตอนแรกผมบอกว่า มีเขียนบันทึกเป็นก็ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิ และผมก็ใส่เรื่องของจิตวิญญาณหรืออาณาจักรแห่งจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จก็คือเกี่ยวข้องกับจินตนาการในซีซั่น1เข้าไปแล้ว แต่ซีซั่น2ผมได้เตรียมเนื้อหาของจินตนาการเนี้ย ให้มันตรงเข้ามา กับเรื่องกฎแรงดึงดูดและจิตวิญญาณพร้อมกันได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นซีซั่น2จะพูดถึงจินตนาการอีกรอบหนึ่งที่ลึกขึ้นแล้วก็เสริมด้วยการเขียนบันทึกให้ได้ นะจำได้ไหมที่ผมบอกว่าถ้าคุณเขียนบันทึกเป็นเนี่ยคุณจะอยากนั่งสมาธิใครที่ไม่ชอบนั่งสมาธินั่งไม่ได้คุณจะอยากเอง นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจตรงนี้นะครับเรียนสด5วันนะครับราคา 3,500 บาทนะ